น้อยมากที่สุดเลย เงื่อนไขสำคัญของการสอบอ่าน EXP card เหรอ ขอแบบนั้นน่ะครูคามิโจ level zero จะไปรู้ได้ยังไงเล่า เฮ้ย Imagine Breaker พลังประหลาดที่แฝงอยู่ในมือขวาของผม ถ้าไปแตะต้องอะไรก็ตามที่เป็นพลังเหนือธรรมชาติก็เหมือนจะลบมันทิ้งได้ทั้งหมด แต่ว่าพลังที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเวลาทำการบ้านเลย แถมในวันแบบนี้ยัง ต้องไปรับบทเป็นแฟนหลอกๆของมิสกามิโคโตะ ต้องเจอเรื่องยุ่งยากต่อเนื่องถูกเจ้าจอมเวทเอสเทคไล่ตามหาเรื่องเอาอีก ในเหตุนั้นเองในความเป็นจริง การบ้านยังไม่เสร็จสักอย่างเดียว
<laughs> อย่างนี้นี่เอง Magical Power คานามิน ใช้ไม้เท้าดอกบัวกับ Part of Ether ที่สร้างจากพลัง Elemental จำลองแบบเป็นพลาสติกอย่างนั้นสินะ แบบนี้เยี่ยมไปเลยเนาะจะเป็นสไตล์เนี่ย
คือว่าคุณเอ็นเด็กซ์ครับ จะดูทีวีก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยช่วยหรี่เสียงหน่อยดิ
ก็เธอมาไม่ยอมเล่นด้วยเลยนี่นา
หา
<laughs> เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยต้องหนีเข้าไปอยู่ในโลกของโทรทัศน์ยังไงล่ะ
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโธ่ทำไมเราต้องมาเพิ่มเรื่องให้เอาตอนที่มีเวลาแบบนี้ด้วยเล่าอ่ะเดี๋ยวก่อนนะชี้แผ่นที่ทำค้างไว้เมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ หนังสือวิชาภาษาญี่ปุ่นด้วยหนังสือวิชาเลขอะ
โทมัส
อ๋อเจอแล้วเหรอ
นี่มันเลยบ่าย 3แล้วนะ
ฮะ
อยากกินของว่างจังเลย
เฮ้ย สวยจริงๆ
Index Librorum Prohibitorum คัมภีร์คาถาต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ
อินเด็กซ์ คัมภีร์คาถาต้องห้าม2
指で弾く恋見つめた表ならと裏はってまず答えを聞かせて。
ตอนที่หนึ่ง
แหม ลำบากมากเลยนะรู้มะก็จะหาชีตออกมาจากกองภูเขาหนังสือการ์ตูนได้เนี่ยเฮ้ย นี่โทมะฉันเก่งมากเลยใช่ไหมะเก่งไหมล่ะ ไม่มีอะไรจะพูดหน่อยเลยหรือไงอ่ะนี่
แล้วตกลงอยากจะพูดอะไรกันแน่แล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันทำงานให้ตั้งเยอะแล้วอะสมควรจะได้ค่าตอบแทนบ้างสิอ่ะจริงๆก็คืออยากกินอะไรหน่อย
นี่เมื่อกี้ก็มากินพุดดิ้งส่วนของฉันจนหมดไปแล้วนี่
เอ้ยอันนี้ก็ไม่เลวนะ
หา
เมนูวันนี้แฮมเบอร์กเต้าหู้ที่ทำได้ใน 5 ชั่วโมงค่ะ
ก็บอกว่าไม่มีเวลามาทำของพันนั้นหรอกนะตอนนี้5 โมงเย็นแล้วอีก7 ชั่วโมงก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้วต่อให้ทำใจยอมโต้รุ่งก็มีเวลาแค่15 ชั่วโมงก่อนถึงเวลาต้องไปโรงเรียนเวลาแค่นี้มันจะไม่ทันอ่ะ
โท มะ เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเรื่องเดียวมันไม่ดีหรอกนะยิ่งคิดเล็กคิดน้อยมากเท่าไหร่สมองก็ยิ่งไม่แล่นเอาอย่าฝืนเลยนะ
อย่างเธออย่าพูดเลยจะดีกว่า
ที่เนี่ยเหรอ คันสอนฟูมะ คันสอนอัดกระแทก
อ๋อ
ไม่อยู่เหรอ
รู้สึกสังหรณ์ไม่ดีเลยฮะ
โทมะ จะสั่งอะไรจากในนี้ก็ได้จริงเหรอ
แล้วตกลงจะสั่งอะไรล่ะ
ถ้างั้นก็ อันที่แพงที่สุดเลย
งั้นก็เป็นไข่ไก่สด 2,000 เยน
โทมะ
ผมคามิโจโทมะกับอินเด็กซ์2 คนมากินข้าวกันที่ร้านอาหาร พร้อมกับเปลี่ยนบรรยากาศไล่ล่ากันบ้านปิดเทอมส่วนที่ยังเหลืออยู่ไปด้วย
อืมอืมอืม
ขอโทษที่ทำให้
เฮ้อ แง่
ที่นั่นละสินะ เข้าสู่สนามรบได้แล้ว
รายงานเรื่องหลักการพัฒนาพลังจิตของฉัน
เออขอไปหาผ้ามาให้เช็ดก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ
แต่ว่าโทมัสไหนๆก็เขียนขึ้นมาแล้ว แค่ลอกไปใส่กระดาษเรียงความแผ่นใหม่ก็ใช้ได้แล้วนี่
สามแผ่น เสียไปแล้วตั้งสามแผ่น
คิดซะว่าลดขั้นตอนการใช้ความคิด ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่หมด ก็ถือว่าได้กำไรแล้วล่ะนะ
เออ ฮะ เอ๋
ได้เวลาลั่นกลองรบ
เฮ้ย
ขันสอนแห่งสมะ
เฮ้ย หน่อย นี่แก ทำอะไรของ
ทางนี้ต่างหาก
เออ
เป็นผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเลยอย่างน้อยก็น่ายินดีที่ไม่ต้องมีการเสียเลือดเนื้อถ้ายอมจำนนแค่นั้นฉันจะไม่ทำอะไรเธออีก
ฮะ
ขอแค่ได้เป้าหมายที่ต้องการ
การบ้านของฉันกลายเป็นชิ้นๆไปแล้ว เฮ้ยแกตรงนั้นน่ะแกเป็นคนทำต้องงานรับผิดชอบด้วยนะมาทำการบ้านให้ฉันเซ่
ไม่ใช่เรื่องของฉัน
เฮ้ย <laughs> โอเค วันนี้คุณคามิโจออกจะชอบความรุนแรงอยู่สักหน่อยนะ เอา
ขอจัดการแบบรวบรัด ไม่มีเวลามาเล่นกับเด็กๆแล้ว
อะไรของแกน่ะ ที่ทำอะไรกับอินเด็กซ์
น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ว่าเธอคนนี้คือคัมภีร์คาถาต้องห้ามผู้จดจำคัมภีร์เวทมนต์103,000 เล่มเอาไว้
นี่แกเป็นจอมเวทอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ย
ขันสอนแห่งโทมะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้บ้านี่เฮ้ย ฮะจับโดนอะไรเล็กๆนิ่มๆนี่อยู่นั่นหรอกเหรออินเด็กซ์ฮะ
อะไรนะวะ
โอ้ยโดนจนได้ ฮะเฮ้ย ก็ไม่ได้พกมือถือเผื่อไว้เวลาแบบนี้หรอกแต่ ก็ไม่น่าติดแล้วนะ โหยแล้วนี่จะไปตามหาที่ไหนดี เฮ้ย เฮ้ย นี่จะไปไหนล่ะสฟิงซ์รอได้ก่อน โรงแรมเหรอ หรือว่าอินเด็กซ์จะอยู่ที่นี่ ทางนั้นก็เหรอสฟิงซ์ ตรงนั้นเหรอ อินเด็กซ์ ยายเดี๋ยวก่อนนี่แกไม่มีความสำนึกบุญคุณคนเลี้ยงดูแกเลยเหรออย่างน้อยอินเด็กซ์ก็เป็นคนเก็บแกมาเลี้ยงนะ เอาไปตามหากันต่อได้แล้ว เฮ้ย
อืม น่าตกใจจังนะ